สวัสดีครับตัวนี้ผมนะครับเซลล์ต้นไม้นะครับ วันนี้ผมจะมาออกโปรเจ้าตัว aion V นะครับของเดือนตุลาคมว่ามีอะไรกันบ้างครับผมไปชมกันเลยครับ ในส่วนของโปรโมชั่นของเดือนตุลาคมนะครับ เฉพาะรุ่นตัว V นะครับ ตอนนี้ก็จะราคาอยู่ที่ 899,900 บาทนะครับผม ดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ 1.98 ครับ เราทำให้ได้เป็น 1.88 ครับ ก็คือจ่าย beginning ค่างวดแรกครับเมื่อวันรับรถครับผมลดไปอีก 10 สตางค์ครับผม สิ่งที่ได้ของแถมนะครับก็จะมีพวกประกันพรบกับป้ายค่าจดทะเบียนครับผ้ายางครับ ฟิล์มรอบคัน home charger พร้อมบริการติดตั้งให้ฟรีครับผม แล้วก็มีค่า maintenance ครับเช็คระยะฟรีรอบแรกด้วยที่ 5,000 โลครับผม รถสไลด์ฉุกเฉินเรามีให้ครับ แล้วก็อินเทอร์เน็ตในตัวรถเรามีให้ครับผมนาน 2 ปี ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะ test drive หรือว่าอยากจะจองรถนะครับไอออนไม่ว่าจะรุ่น V หรือรุ่น UT หรือว่าทุกรุ่นเลยของ Aion นะครับสามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์ด้านล่างนะครับกับเซลล์ต้นไม้ครับ ตอนนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย